ตางลำปางมาเถิง เฮาก็อาจจะกิ๋นข้าวน้ำข้าวตอนกั๋นก่อนเนาะ กิ๋นข้าวน้ำข้าวตอนกั๋นก่อนเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ทอดถวาย ขณะนี้กฐินสามัคคีของตางโรงเรียนบุญวาทย์วิทยาลัยนะครับ ภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการพูนศักดิ์ จิตสว่างนะครับ หรือ ผอ. น้อยนะครับ คนบ้านวัดชัยลาภของเฮาตี้เนี่ยนะครับ ได้มี บ่ลืมบ้านเกิดเมืองนอนนะครับ ก็ได้นำมากฐินสามัคคีเพื่อมาเจ้าถวายเป๋นบูรณปฏิสังขรณ์เสนาสนะภายในวัดชัยลาภของเฮาตี้นี่ ก็ขอโมทนาบุญตวยกั๋นกับปี้น้องจาวอำเภอแม่สะเรียงตวยนะครับเนาะ ขอดูเวลาก่อนนะครับเนาะ ถ้าหากว่าเฮาแห่รอบเสร็จเรียบร้อย ถ้าคณะตางลำปางมาเถิง ถ้าสามารถทอดได้ก่อนเพล เฮาก็จะทอดนะครับ แต่ถ้าหากว่าคณะตางลำปางมาเถิงหลังเพล เฮาก็จะกิ๋นข้าวน้ำข้าวตอนกั๋นก่อนเนาะ แล้วก็จะได้ทอดถวาย อันนี้เฮาก็จะนั่งดูเอาเวลา เพราะว่าต้องแป๋งใจ๋หาตางโรงเรียนบุญวาทย์วิทยาลัยอีกหนึ่งกำลังเดินทางมานะครับ นี่เช็คไปแล้วว่าเลยจากสวนสนมาละ ก็ภาวนาขอให้มาถึงที่